เจอกับทางด้านฟูลแลมนะครับตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดแรกเราบุกมาชนะมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับ แหมพอเล่นภาค สองพันยี่สิบสอง ตัวทดลองมาพอกลับมาเล่นภาค สองพันยี่สิบเอ็ด นี่มัน อารมณ์คนละแบบเลยนะ ดูกราฟิกไอ้นี่ไม่สวยเลยนะครับ แต่เท่าที่เล่นจากตัวเบต้าภาค สองพันยี่สิบสอง นี่รู้สึกว่าการคุมทีมจะยากกว่านะ เท่าที่เล่นตัวทดลองนะครับ การครองบอลโอกาสยิงประตูนี่ไม่ได้ว่าโอ้โหเวอร์วังขนาดแบบขาดลอยกันอะไรขนาดนั้นนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับไบนาโดซิวา แต่ว่าตัว สองพันยี่สิบสอง เนี่ยข้อดีก็คือ เขามี action ลักษณะการทำประตูของตัวเกมเนี่ยดีขึ้นนะอิริยาบถของนักเตะในเกมคือแบบการทำประตูท่วงท่าเนี่ยดีขึ้นนะครับ โดนโกงเหรอ ผมโดนโกงลงครับแพ้ห้านัดติด แต่ก็ยังแชมป์โอ้โหห้านัดติดยังแชมป์ <laughs> คะแนนห่างขนาดไหนเนี่ย เนี่ยมันครองบอลเยอะมากนะฮะ แต่ภาคภาคใหม่นี่ครองบอลไม่ได้เยอะขนาดนี้นะสเตอร์ลิงครับเก็บบอลได้หลบหนึ่งอ้อโดนตัดขาฟาวจังหวะนี้สเตอร์ลิง กรรมการเรียกมาครับ จะโดนใบอะไรหรือเปล่า โอ้โหยี่สิบ แพ้อีกนัดยังไม่เป็นไรเลยนะ แพ้หกนัดยังไม่เป็นไรเลย เควินเดอะบอยครับ จะรับหน้าที่ยิงจุดโทษลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับ สองศูนย์ แมนซิตี้ครับ หนีห่างฟูลแลมไปแล้ว สองศูนย์ ผ่านมา สิบสาม นาทีเองครับทางด้านแมนซิตี้ขึ้นนำแล้ว ก็ใครที่อยู่ในไลน์กลุ่มก็มารับชมได้นะครับผมแจ้งไปแล้วเนาะ ว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ เดอะบอยครับ ไปทางขวา เจสุส ยอดมาข้างหน้าจังหวะนี้เก็บบอลได้ซัดเรียบร้อยครับสตีมสเตอร์ลิง สามศูนย์ ครับแมนซิตี้นำห่างไว้แล้ว ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแรกครับนำไป สามศูนย์ แล้ว โอ้โห หนึ่งพัน ล้านเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวภาคใหม่ก็มีโปรใช่ไหมดูทรงแล้วถ้าภาคเก่ามีภาคใหม่ต้องมีแน่ๆล่ะภาคโปร ใครที่อยากเล่นแบบมีเงินเหลือๆก็ต้องคอยติดตามข่าวสารการ ทำโปรเนาะ ก็สนุกไปอีกแบบครับแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะว่าเงินเยอะหรือเงินน้อยนะครับ <coughs> เปิดมาจังหวะนี้ครับฟูลแลมรัตชิกมง แถวสอง ยังเก็บไม่ได้ยิง เกือบพอจังหวะนี้ เนี่ยภาคภาคภาคเก่าเนี่ยมันยังรู้สึกมันยังครองบอลแบบเวอร์เวอร์นะเหนือเหนือกว่าเยอะครับแต่ว่าภาคใหม่นี่เจอทีมระดับไหนนี่การครองบอลก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นนะ ยังมีจุดให้เราเห็นว่าเออยังมีพอสู้กันได้นะครับ อาจจะทำให้ทีมขนาดเล็กหรือขนาดกลางเนี่ยมีโอกาสสู้กับทีมใหญ่ได้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดใครคุมทีมเล็กหรือกลางนะครับมันไม่ได้ผูกขาดขนาดว่าทีมใหญ่ต้องบุก หรือว่ามีโอกาสยิงแบบถล่มทลายนะครับ สิวาครับ วันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยถนัดหน่อยนะเพราะเพิ่งไปทำฟันมานะครับ <laughs> ฟันผุหลายซี่หน่อย แล้วก็เมื่อวานเอ่อวันเมื่อวานครับเพิ่งฉีดวัคซีนมานะครับเข็มที่สองนะ สี่ศูนย์ ครับแกเบรียลเจซุสนาทีที่สิบเอ็ดครับแมนซิตี้นำห่างไปแล้ว แต่ถ้าท่าดีใจของภาคสองพันยี่สิบสองก็ยังเป็นภาคดีใจแบบภาคนี้เนาะก็คือจะมีท่าแบบว่าโทรหาที่บ้านแล้วก็ท่าดีไซน์แบบสเตอร์ลิตนะครับ รู้สึกจะเป็น signature หรือเปล่าไม่ไม่มีท่าใหม่แล้วนะท่าดีใจอะ <laughs> แต่ว่าที่เห็นได้ชัดจะเป็น stat ของนักเตะนะฮะ stat ของนักเตะนี่ภาคเก่าจะเป็นสี อย่างนี้ฮะไม่มีสีแบบสีแดงสีเหลืองสีส้มนะครับแต่ภาคใหม่เนี่ยโอ้โห stat นี่หลากหลายมากครับทั้งสีขาวสีเหลืองสีแดงนะฮะ สดใสเลยครับ อ้าวมาเสียจุดโทษท้ายครึ่งแรกซะอีกฮะ มิโตโรวิชครับ โดนไล่มาครับ <coughs> แนะนำ หากองกลางแน่นๆครับแล้วจะเล่นง่ายขึ้นอ๋อครับผมได้ครับเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนอะ <laughs> โอเค ดีอาร์นี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะ บางก็ฟอร์มดีบางก็ฟอร์มไม่ดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวเอาทางด้านกุนโดกันมาแทนทางด้านโรดี้แล้วกันฮะ แล้วก็เอาทางด้านทานจอห์นสโตนไปแทนดีอาร์ตครับ การครองบอลนี่ของเรา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฟูลแลม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยิงของแมนซิตี้ ยี่สิบสอง ครั้งครับ ฟูลแลม สี่ ครั้งตรงกรอบแมนซิตี้ แปด ครับฟูลแลมตรงกรอบหนึ่งจะได้ประตูเลยนะครับติดบล็อกสี่ครับฟูลแลมติดบล็อกหนึ่ง corner เราสี่ครั้งนะครับถือว่ารูปเกมเนี่ยเหนือก็เยอะนะ ขออภัยครับ แต่เราก็ต้องปรับสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ผมบางทีก็ปรับบ้างไม่ปรับบ้างแล้วแต่สถานการณ์นะครับแล้วแต่สถานการณ์ ครับผม อยากเล่นสองสองไม่ไหวแล้วพี่ <laughs> รอบ ลูโลย้าย นูโน่ย้ายเลยครับ แล้วก็ซื้อบูโดมา อ๋อ อดใจหน่อยนะแง่แล้วเรารอกันมาเป็นแบบเป็นปีเป็นเดือนยังรอได้นะครับ รออีกหน่อยจะเป็นอย่างไรไป ซิลวาครับห้าหนึ่งฮะ เขาคงเอาจากตัว beta ที่ผู้เล่นได้ทดลองเล่นเนี่ยไปปรับปรุงตัวเกมจริงๆเนาะ ว่าเออเวลาตัวทดลองอ่ะที่เขาให้เปิดเล่นแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างเขาจะไปแก้บั๊กเนาะแก้บั๊กต่างๆอย่างเช่นอ่าบั๊ก การซื้อขายบั๊กค่าพลังบางคนบั๊กเคมีที่เหมาะกับทีมไม่เหมาะกับทีมบั๊กที่พัฒนาได้ต่อหรือไม่สามารถพัฒนาได้ต่อของนักเตะนะครับ ใช่ใช่บอลจะเตะแล้วนะก็ ดูผมไปด้วยก็ได้นะครับ <laughs> หรือไม่ก็มาดูย้อนหลังก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคู่เอกจะมาแล้วครับ เตะเร็วนะฮะคู่ใหญ่เดี๋ยวนี้ แมนยูครับเจอกับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับ เดี๋ยวบอยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมปกติ stream ในเฟซนี่ไม่มีบอลคนก็น้อยนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับมันค่อย ค่อยๆสร้างฐานใหม่นะเพราะว่าฐานใน YouTube ผมพอมีนะแต่ฐานในทางด้าน Facebook ผมยังน้อยอยู่นะครับแต่ก็เห็นมีเพื่อนๆแนะนำมาจากไลน์นะว่ามีคนที่ทำเพจเกี่ยวกับ Soccer Manager อยู่นะครับ Soccer Manager Thailand นะครับ ก็ดีครับดีครับช่วยกันดันนะเกมนี้จะได้มีคนเล่นเยอะๆนะครับแล้วก็อาจจะมีภาษาไทยในอนาคตก็ได้นะคนที่เขาอยากเล่นจะได้เล่นเยอะกว่านี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณต้นน้ำสวัสดีครับขอเรียกชื่อตาม Facebook ก่อนนะครับ อ๋อมาใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มีสองช่องทางนะครับในคลิปหลักๆก็จะเป็น YouTube CKJS นะครับแล้วก็เพจที่ผมใช้ stream เกมตอนแรกจะเป็น YouTube นะฮะตอนนี้ผมใช้มา stream ผ่านเพจ Facebook on Game นะครับ ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะ มาเลสนี่ไม่ค่อยได้ลงนะหัวทิ่มเลยนะมาเลสนี่ อย่างว่ามีนักเตะเก่งๆในทีมหลายคนมัน บางที สถานะของเขาต้องการลงเป็นผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกเนี่ยแล้วพอเราไม่ได้ลงให้เขาลงเนี่ยนักเตะก็จะมีอาการอย่างเงี้ยหัวทิ่มสีเหลืองสีแดงพวกนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจัดนักเตะทุกคนที่เก่งๆอ่ะลงพร้อมกันหมดได้นะครับเพราะฉะนั้นสถานะนักเตะพวกนี้เราก็ต้องต้องยอมรับให้ได้ว่าบางทีอาจจะมีนักเตะหัวตกนะครับ แมนซิตี้ลิเวอร์พูลพรุ่งนี้พี่ว่าใครชนะครับ อ่าแมนซิตี้ครับ <laughs> เล่นแมนซิตี้แมนซิตี้นะฮะผมจะทำเงินแบบเชลซีทุ่มเงินแต่ขายนักเตะเยอะๆอ๋อครับ แมนซิตี้ครับเชื่อผม <laughs> อย่าเชื่อผม ไปดู YouTube มาแล้วครับมาเห็นใน Facebook ขอบคุณครับขอบคุณนะครับจริงๆใน YouTube ผมก็ stream เนาะแต่มันติดปัญหาเรื่องตอนนี้ไม่สามารถ stream ผ่าน YouTube ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป stream เกม Omnicade Camera Fire หรือแอปอื่นๆที่ stream เกมผ่าน Facebook เอ่อ YouTube ได้นะครับ ผมก็เลยต้องมา stream ผ่านเพจ Facebook เกมนะ ก็คือเพจเนี้ยผมเคยทำมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าทำเล่นๆไม่ได้แบบว่าอะไรนะ ก็คือ เคย stream ภาค สองพันยี่สิบ นะครับ ในในเฟซนะ แต่ไม่มีคนดูนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำ ตอนหลังก็ไปทำเกี่ยวกับ YouTube เป็นหลักนะฮะ YouTube ผมทำเกี่ยวกับทางด้านลงคลิปมาก่อนนะ ถึงจะมี stream นะครับ นี่นะฮะ น่าจะใกล้ได้แชมป์แล้วนะฮะ เพราะว่าห่างเยอะครับคะแนนนี่ ห่าง สิบสอง คะแนนเลยนะครับ อันนี้เจอกับทางด้านอาร์เซนอลนะครับ นัดชิงนะฮะ เอาทางด้านโรดี้ครับไปแทนกูโดกันแล้วกัน นี่เนี่ยประมาณนี้นะ ซ้อมได้ไหมขอดูก่อนนะครับ นัดสุดท้ายในฤดูกาลครับ เป็นแมตช์ที่เตะ เอฟ เอ คัพรอบชิงนะครับ เจออาร์เซนอล นี่นะครับ สูงสุดจะเป็น เก้าสิบแปด นะ ถ้าอยากได้ร้อยต้องส่งกุนโดกันไปนะครับ ถ้าอยากได้ เก้าสิบเก้า ต้องส่งกุนโดกันไปนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ เก้าสิบแปด อยู่นะครับ ประมาณนี้ได้สูงสุดแค่นี้แหละ เพราะว่า มันตันนะครับ มันตันแล้ว เพราะว่าตัวจริงที่เราลงเนี่ยเคมีก็ประมาณนี้นะครับ ผมให้ ผมเป็นให้ผมเป็นแอดมินเลยครับ ผมมาดูทุกครั้งแน่นอนยกเว้นตอนไม่ว่าง <laughs> เนี่ยตัวจริงเลยครับ ตัวจริงเลยนะฮะ เนี่ยตัวจริงเลยนะฮะ ผมไม่ไม่ประมาทแล้วนะครับ ตัวจริงเลยนะฮะ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนครับ เดี๋ยวเอา อ่า เจซุสหายเจ็บแล้วนะครับ เพราะเจซุสนี่เคมีมากกว่าทางด้านมาเลสนะครับ โอเค ตอนนี้ เก้าสิบเก้า นะครับ เพราะเจซุสนี่ถ้ากุนโดกันไปอีก ไม่ถึงนะ สูงสุดจะได้ เก้าสิบเก้า นะผมว่าไม่ถึงร้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่า น่าจะมีคนเคยทำถึงร้อยแล้วผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เท่าไหร่ คือมันเยอะ เท่าที่เยอะได้ก็พอครับ ยิงครึ่งสนามเข้า <laughs> เจอกับทางด้านอาร์เซนอลนะครับ นัดนี้นะครับ อ่า นี่ทันอยู่นะ เดี๋ยวไปทำปกนะครับ อ่า ตอนนั้นก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ไม่ใช่ชุดเล็กนะฮะ แต่โอไปยองไม่ได้ลงนะฮะ เป็นลากาเซกนะครับ หน้าเป้า เดี๋ยวขอปรับไฮไลท์ก่อนนะ มันได้แค่นี้เนาะ เอาเป็นกลางๆแล้วกันครับไฮไลท์ ไม่ได้คีย์สำคัญมากมายนะครับ คูณเก้าสิบ โรดี้ครับให้ซิลวา เดอะบอยซัด ขามค้างครับจังหวะนี้ไฮไลท์อะไรเยอะขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าผมปรับเป็นระดับกลางนะครับไม่ได้เป็นอไม่ได้เป็นคีย์นะจะเป็นระดับกลางนะครับ แต่ว่า speed ยังเป็นเก้าสิบอยู่นะ นี่ไฮไลท์มันเริ่มเยอะขึ้นนะ ยิงไกลอยู่ครับตอนนี้ทางด้านแมนซิตี้ยังเข้าพื้นที่สุดท้ายของทางด้านอาร์เซนอลไม่ได้นะครับ ลงไปรับเยอะนะฮะอาร์เซนอลเดอะบอย ซิวาติดบล็อกครับจังหวะนี้ ยังยิงไม่ต้องก่อครับแต่ครองบอลเยอะกว่า เกเบเจซุสครับจะเปิดเข้าไป เปิดเข้ามา มงเก็บบอลได้อยู่ครับอุกุนเกโลเจซุส ชนคานครับไม่เข้าครับจังหวะนี้ ชนคานแต่มันไม่ข้ามเส้นนะครับจังหวะเมื่อกี้ของการเกเบเจซุส ยังบุกต่อเนื่องครับทางด้านแมนซิตี้สเตอร์ลิง มาทางซ้ายครับคันเซโล ซิลวาสเตอร์ลิงคันหนึ่งปั่น ทุบออกมาได้ครับจังหวะนี้แบเลโน อาร์เซนอลยังรับเหนียวอยู่ตอนนี้ จ่ายพลาดครับ <coughs> ซิวาทุ่มมาจังหวะนี้มงเช็ดออกไปได้เก็บบอลซัด <coughs> ข้ามคานครับ ครับผม เริ่มสีกับทีม ถ้ากด อจะมีไฮไลท์เยอะเหรอครับใช่ครับถ้ากด อ อ่ามันจะมีให้เลือกเนาะ ถ้าถ้าเรากด ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้เนาะ อันนี้ ถ้าเรากดไฮไลท์ อ เนี่ยก็คือจะเป็นไฮไลท์ทั้งหมดของเกมนะครับ มันจะมีทั้งลูกที่บอกว่าได้ลุ้นกับลูกที่ไม่ลุ้นก็โชว์หมดนะครับถ้าเป็นอันนี้ที่ผมดูตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นไฮไลท์ระดับกลางก็คือ เหมือนไฮไลท์มีสามระดับครับไฮไลท์ที่ดูเยอะนะครับดูเยอะดูระดับกลางแล้วก็ดูเฉพาะตอนที่เข้านะฮะหรือว่าตอนที่มีโอกาสชนเสาชนคานในพวกนี้นะครับ match speed ก็จะเป็นความเร็วของนาฬิกาการแข่งขันนะครับอะไรพวกนี้เนาะ นี่นะครับ ข้างล่างนี่จะเป็น camera mode นะฮะก็คือ เราจะจะเห็นภาพโหมดในการแข่งขันเป็นแบบดูในทีวีไหม หรือดูบน stand ไว้นะครับ panoramic อะไรพวกนี้นะสามารถปรับได้นะครับ อันนี้ผมเลือกดูระดับกลางหน่อยนะเพราะว่าเป็นนัดชิงแล้วนะครับนัดสำคัญ เควินเดอบรอยน์เปิดเข้ามาจังหวะนี้ ติดอยู่ครับ จองคาเซโล บางทีพอเรามาดูไฮไลท์ระดับกลางหรือว่าระดับอเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารูปเกมจริงๆที่เราได้ได้โอกาสขึ้นไปเกมทำเกมรุกหรือว่ารูปเกมที่เราโดนบุกจะเป็นยังไงนะครับ ดูครับ <laughs> คือมีโอกาสยิงครับแมนซิตี้แต่ว่า ยิงทิ้งยิงขว้างครับไม่ตรงกรอบแล้วที่เห็นนะนี่ครับมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ เก็บบอลได้ครับกุลซัด ติดบล็อกอีกแล้วครับจังหวะนี้ซ้ำ อยู่ครับข้ามคานอีกแล้วฮะ ถ้าเราเปิดเป็นแบบ key เราอาจจะไม่เห็นไฮไลท์เยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเอาเฉพาะสำคัญจริงๆนะครับ เนี่ยสิบสองครั้งจะเห็นได้ว่า สิบสองครั้งที่โอกาสยิงกันตรงกรอบสองครั้งก็เพราะว่ามาจากลูกแบบนี้นะครับเพราะบางทีเราเปิดเป็นคีย์สำคัญใช่ไหมเราก็จะไม่เห็นลูกอย่างนี้นะครับ ยิงเยอะระวังอาร์เซนอลบุกประตูเดียวหายนะ <laughs> บุกอยู่ข้างเดียวครับแพ้ทั้งนั้นนะ จอห์นสโตน ลาปอส ซิวากูเนเกโลตัดมาให้เดอะบอยครับแลบขึ้นมาเติมจากนี้ซัดโอ้โหตรงตัว มีซ้ายมีขวาครับไปยิงตรงตัวเขาเดอะบอย แต่ไฮไลท์หลักๆก็จะเป็นแมนซิตี้ครับบุกต่อเนื่องฮะ แต่ก็อย่าประมาทอาร์เซนอลครับเขาอาจจะมีจังหวะน้อยกว่าแต่อาจจะเป็นประตูเลยก็ได้ครับ โดดี้คันเซโล เดอะบอยเดอะบอยนี่วิ่งไปทั่วเลยนะ <laughs> คันเซโลเดอะบอยครั้งนี้เป็นตัวแบกเกมรุกจริงครับซิวาซัดนี่ครับปั่นโค้งๆจังหวะนี้ซิวา แมนซิตี้ขึ้นนำอาร์เซนอลไปแล้วครับผม แรมเดลโคตรเซฟ <laughs> ดูครับจังหวะนี้ปั่นโอ้โหสองคนครับหมดสิทธิ์ครับทางด้านแบรเลโน่นะฮะ ต้องรอภาคใหม่นะแรมเดลมานะภาคใหม่แรมเดลมาแล้วนะครับ